สวัสดีค่ะ มาพบกับร้านวัชรินทร์รถไถมือสองของเรานะคะ วันนี้นะคะหน้าร้านของเราก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเหลือแค่ออฟฟิศนะคะ แต่ว่าหน้าร้านเปิดทุกวัน เดี๋ยววันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมรถในร้านของเราตอนนี้นะคะ คันแรกนะคะก็จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ปี หกห้า ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้จะอยู่เพียงแค่ สามร้อยสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะคันนี้จะเป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี หกห้า นะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้า ชั่วโมงเท่านั้น ตัวนี้นะคะ สภาพการใช้งานผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ มีการคัดมาอย่างดี เป็นรถเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรหรือว่ามีการทำสีอะไรใหม่ไม่มีนะคะ เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลย เพราะว่า สีดูได้ว่าเป็นสีใหม่กริบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆ เดี๋ยวจะลงรายละเอียด แต่ละรุ่นให้ดูอีกทีนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี หกสอง ค่ะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองพันหกสิบสาม ชั่วโมงนะคะ เป็นรถ สี่สิบ แรงนะคะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี หกสี่ นะคะ รถปี หกสี่ แล้วก็จะมีตัว ยี่สิบสี่ แรงกับตัว ห้าสิบ แรง แต่ว่ายังไม่ได้เอามาจอดที่ร้านนะคะ เดี๋ยวจะไปรีวิวเพิ่มเติมให้ หน้าร้านของเรานะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับวัดหนองยายบุตรนะคะ อำเภอบำเหน็จนรงค์ จังหวัดชัยภูมิ หากลูกค้าหาร้านไม่เจอหรือว่า อยากโทรเข้ามาติดต่อสอบถามนะคะ สามารถโทรได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาดูกันที่รุ่นแรกนะคะ เป็นรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นของปี หกสิบสี่ นะคะ ชั่วโมงการทำงานตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะสภาพรถก็คือใหม่มาก ยางก็คือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก อุปกรณ์ตัวนี้นะคะจะให้ไปด้วยกัน สาม ชิ้นเลยค่ะ ตัวนี้จะให้เป็นตัวใบมีดดันนะคะ แล้วก็ เป็นตัวตะแกรงหน้าค่ะ อันนี้ไม่ได้ใส่มา แล้วก็จะมีเป็นตัวผานพรวนนะคะ ผานพรวนจะเป็น ใบมีดอันนี้นะคะ ยังยังคมอยู่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะเป็นโรตารี่นะคะ ตัวนี้ มีไปให้ เดี๋ยวเรามาดู อันนี้รถไถมือสองรุ่น แอล สามสองหนึ่งแปด เอส พี นะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ชั่วโมงนะคะ ค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้จะให้ไปด้วยกันทั้งหมด สี่ ชิ้นเลย ตัวนี้ก็จะมีเป็นใบมีดดันนะคะ แล้วก็เป็นตัว ตะแกรงหน้า ตะแกรงหน้าตัวนี้ไม่ได้ใส่มาแต่ว่ามีไปให้นะคะ แล้วก็อีกสองชิ้นจะเป็นตัวผานพรวนนะคะ แล้วก็โรตารี่ ตัวนี้จะมีไปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวผานพรวนกัน สีก็เป็นสีเดิมนะคะ ตัวนี้ไม่ได้มีการทำสีใหม่หรือว่ามีการแกะ การแก้ไขอะไรเลย เป็นสีเดิมๆจากโรงงานนะคะ สภาพยางก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จาน อันนี้ก็ตามอายุการใช้งานนะคะ หลังคงหลังคาสภาพก็ยังดีอยู่ นะคะ แล้วก็ อันนี้สี เดี๋ยวดูรอบๆคัน เดี๋ยวเราจะลองให้ พี่เขาลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดู เดี๋ยวเรามาฟังราคาตัวนี้กันนะคะ ออปชันแน่นขนาดนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อหรือ inbox เข้ามาสอบถามได้ค่ะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เป็นตัว สี่สิบ แรงนะคะ ตัวนี้ก็อุปกรณ์ สาม ชิ้นค่ะ จะมีให้เป็น เดี๋ยวเราจะมาดูคัน สี่สิบ แรงอีกหนึ่งตัวของเรานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี หกสอง นะคะ อุปกรณ์มีไปให้ด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ จะมีเป็นใบมีดดันตะแกรงหน้า แล้วก็ตัวผานบุกเบิกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะว่าสภาพรถตัวนี้เป็นยังไงกันบ้าง ส่วนมากรถที่ร้านนะคะ จะเป็นรถ ที่คัดมาแล้วอย่างดี เป็นรถเดิมๆจากโรงงานทั้งหมดนะคะ เป็นอะไหล่ เดิมๆจากโรงงาน มาดูกันสภาพยางใกล้ๆ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ จะอยู่ที่ สองพันห้าสิบหก ชั่วโมงนะคะ อันนี้ไฟท้าย มีครบหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้ก็จะเป็นผานบุกเบิกนะคะ เป็นรถปี หกสอง นะคะ ตัวนี้ สภาพการใช้งานผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงรถกันดูนะคะ ตัวนี้นะคะก็ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทางเรานะคะสามารถจัดหาไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าได้หากท่านไหนสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม สี่ ศูนย์ เก้า จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรนะคะ โปรโมชั่นทางร้านของนี้ซื้อ รถแถมทองตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ มีจำนวนจำกัดแค่ สาม คันเท่านั้น หากท่านใดสนใจเข้ามาสอบถามเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านวัชรินทร์รถไถมือสองของเรานะคะ หากหาไม่เจอสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ Facebook ของเรานะคะ ชื่อวัชรินทร์รถไถมือสอง YouTube ช่อง YouTube นะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่วัชรินทร์รถไถมือสองขายรถไถของเรานะคะ ฝากกด ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ไปให้ด้วยกันทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ จะมีเป็นใบมีดดัน ตะแกรงหน้านะคะ แล้วก็ พานพวน ตัวนี้นะคะจะเป็นรถปี หกห้า นะคะ ชั่วโมงการทำงานเพียงแค่ หนึ่งพันสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูใกล้ๆ ดูรายละเอียดกันชัดๆเลยนะคะ อันนี้สีเดิมจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูยาง อันนี้พวกเบรกเกียร์ก็ยังใหม่กริบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชั่วโมงการทำงาน อันนี้หลังคานะคะก็ ใหม่ เดิมๆเลย เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันนะคะ เดี๋ยวลองสตาร์ทฟังเสียงรถกันดูนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ใบมีดดัน ผานพวนนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม สี่ ศูนย์ เก้า นะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ค่ะ หน้าร้านของเรานะคะจะอยู่ที่ตรงข้ามกับวัดหนองยายบุตรเลย นะคะ แวะเข้ามาดูรถ เข้ามาลองขับสอบถามได้นะคะ หรือว่า มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หน้าร้านของเราเลย เปิดทุกวันนะคะ ต่อมานะคะ คันนี้เป็นคันเทียบเท่ามือหนึ่งเลย ตัวนี้จะเป็น แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี ปี หกห้า นะคะ ตัวนี้ก็อุปกรณ์มีทั้งหมด สาม ชิ้นนะคะ จะมีเป็นตัว ใบมีดดันนะคะ ตะแกรงหน้า อันนี้เดี๋ยวเรามาดูยางกันก่อน สภาพยางนะคะ ใหม่มาก อันนี้เดี๋ยวดูกันใกล้ๆ พวกเครื่องนะคะ ก็คือใหม่จากโรงงานเลย ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยสิบเก้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อันนี้เกียร์ เดี๋ยวเรามาดูสีชัดๆ ตัว ผานพวนตัวนี้นะคะ ก็มีไปให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคัน ไฟท้ายใช้งานได้จริงนะคะ ยังใหม่หมดทุกอย่าง ผ่านการใช้งานมาน้อยมาก เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะคะ อุปกรณ์ที่ให้ไป สอง ชิ้น สาม ชิ้นนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริง ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สี่ หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม สาม สี่ ศูนย์ เก้า นะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือเข้าลองมาเข้ามาดูรถได้ที่ ร้านวัชรินทร์รถไถมือสองของเรา ถ้าวิ่งจากเส้นหนองบัวโคกนะคะ ร้านของเราจะอยู่ซ้ายมือตรงข้ามกับวัดหนองยายบุตรนะคะ เข้าลอง มาทดลองขับได้หรือว่าเข้ามาดูมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ